วันนี้อัปเดตที่กะแป๋งไฮโดรบายสวนผักบ้านเชียงขวัญกันหน่อยครับ อันนี้เป็นสถานที่ที่ผมจะทำหน้าร้านเป็นศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เป็นร้านอาหาร เป็นบ้านพักของตัวผมเองนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นสไตล์แบบวินเทจนิดหน่อย โดยเป็นเหมือนน็อกดาวน์นะครับมาดูแปลงผักกันนะครับ แปลงผัก อันนี้คือรอบที่จะเก็บวันอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หน้าผมผักผมจะไม่มีนะครับ เนื่องจาก ที่สวนเกิด ปัญหาผักแกรนนะครับ เนื่องจากน้ำในการปลูกผักนั้นมีค่า อี ซี เปลี่ยนแปลง ซึ่งผมเองก็ ทราบเมื่อตอนจะปลูกนะครับ วัดค่าได้ สี่ร้อย น้ำเปล่า แต่ผมก็ยัง จะปลูกอยู่ ก็เลยเป็นอย่างที่ ผลลัพธ์ออกมาก็คือเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับ ว่าคือ มีปัญหาก็คือผักเขาจะแกนเขาได้ธาตุอาหารมากเกินไปนะครับ ทั้งที่เราใส่ค่าใส่ปุ๋ยสารสารละลาย เอ บี เนี่ยไปเท่าปริมาณเท่าเดิม แต่อันนี้จะเป็นรอบของ อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับนะ ก็ยังปกติอยู่นะครับ ก็จะมีพวกหนอนพวกเพลี้ยมาทำลายอยู่ วันนี้ผมก็ได้ฉีดบิวเวอเรียชนิดน้ำ ในอัตราส่วน สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็ฉีดไม่พอ แล้วก็เลยต้องผสมอีกหนึ่งครั้งก็คือสิบลิตรต่อ บิวเวอเรีย หนึ่งร้อยซีซี อันนี้คือ แปด แปดโต๊ะที่จะเก็บในอาทิตย์หน้านู้นนะครับก็จะไล่ไปเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกของสัปดาห์หนึ่ง มันก็ยังเล็กๆอยู่อย่างนี้อ่า นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่ง นะครับอย่างนี้ นะครับ อันนี้ที่ผมกำลังจะลงปลูกพรุ่งนี้นะครับ ผมเตรียมน้ำปุ๋ยแล้ว มีอยู่ค้างอยู่ สาม สามโต๊ะนะครับเพราะผมทำคนเดียว อันนี้เป็นสัปดาห์ที่ผมบอกนะฮะว่ามีปัญหาบางต้นก็จะรอด ความจริงเนี่ย อันเนี้ยจะต้องเก็บสัปดาห์หน้า นะครับวันอาทิตย์ที่ถึงเนี้ย แต่ดูต้นดิฮะ เขา มีอาการผิดปกติอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าก็ จะเก็บเอาไว้ จะเก็บเอาไว้ทำสลัดโลหรือว่าทำอาหารคลีนได้ฮะ อันเนี้ย เนี่ยนั่นเลยฮะ เนี่ยที่ว่างๆหัวโบเนี่ยนะครับ คือเสียชีวิตหมดนะครับ ต้นไหนที่เขาชอบธาตุอาหารเขา ก็จะโตได้อ่ะ อันนี้คือของ สัปดาห์ที่เก็บอาทิตย์หน้า แต่ว่า มีแค่นี้ฮะ อ่า นี่เรามาลงไปดูโรงใหม่ที่เรา ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ติดตั้งปั๊มเพิ่มช่วย เพื่อลำเลียงน้ำอีกตัวหนึ่ง อันนี้ครับโรงเรือนนี้ นะครับ นี่โรงเรือนที่เราทำขึ้นมาสี่โรง โรงหนึ่งก็จะได้อัตราการปลูกประมาณสี่สิบกิโลฮะ นะครับ อันนี้กล่องโฟม จะเป็นแบบรุ่นที่ผมคิดเองก็คือหกสิบเมตรยี่สิบนะครับ ตัวอย่างกล่องอยู่ตรงนั้น นะครับ แล้วเราก็จะใส่ ตัดถุงพลาสติกใส่ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูข้างเพื่อให้น้ำออกนะครับ นี่เป็นโรงที่สอง อันนี้เป็นปั๊มน้ำกับ บ่อน้ำ ผมใช้น้ำในระบบของ น้ำผิวดินนะครับ ผมขุดลึกไปแค่ไม่ถึงสามเมตรเลยครับ เพราะว่าประปาที่บ้านผมนี่ยังเข้าไม่ถึง ทั้งที่มาตรงนู้นแล้วแหละ แต่ว่าแต่อีกอย่างหนึ่งประปาที่บ้านผมก็ไม่ค่อยสะอาดด้วยครับ เพราะเป็นประปาเทศบาล นะครับ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อันนี้ลงเพราะ นะครับ ก็รอให้ประปาภูมิภาคเข้ามาจัดการต่อไปในอนาคตผมก็จะใช้น้ำประปาได้ ตอนนี้ต้องใช้น้ำบ่อไปก่อน น้ำบ่อเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันจะมีค่าเปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือน สวยสวยงาม แล้วก็กัน ที่ทำเลือกทำ แบบแยกกันก็เพราะว่าเวลามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคแมลงเนี่ย เขาจะได้แยกกันนะครับ เพราะไม่อยากเป็นโรงใหญ่อย่างนั้น เวลาเป็นก็ เป็นหมด อันนี้จะเป็นทางเข้าเดี๋ยวผมจะปู พี อี ทางเข้าเพื่อกันยากขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมจะกั้นเป็นรั้ว นะครับ เพื่อกันสุนัขกันแมวเข้ามารบกวนนะครับ ผมจะกั้นตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ เวลาลูกค้าอยากจะมาดูการเรียนรู้ จะซื้ออุปกรณ์หรือจะมาแวะมาทานอาหาร หรือแม้มาซื้อผักสดทุกอย่างที่ผมแปรรูปลูกค้าก็จะมาจอดตรงนี้ เข้ามาจากหมู่บ้านหรือต่อไปตรงนี้อ่าเขาก็จะทำบ้านจัดสรร เห็นดำๆเป็นป่าเงี้ยจะทำบ้านจัดสรรหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อัปเดต งานวันนี้ โอเคฮะ